อ้าวเขาลูกเสียเมียหายหลานเสียเมียหายปะเนี่ย มีเพิ่มเติมตลอด ล้านบาทเป็นบ่ ล้านบาทใส่เสื้อสีแดง อายุใส่ทีมงาน คุณพ่อคุณลูกคุณหลานคุณลุงสีเมื่อแล้ว รถจอดอยู่ข้างหน้าสีเมื่อแล้วล้านบาทครับล้านบาทเอาไปที่รถด่วน ทีมงานบัตรดูนะถ้าจำไม่ผิด ลูกเสียเมียหายก็ยังว่าสมผีร่วมมันอยู่หมองโคศกนี่เนาะ <laughs> โอ้โหมันไม่ได้ขยับไปใส่เลยเนี่ย เออ ถือให้อายุนี่ จังหวะแล้ว ครับนักมวยขึ้นมาครับผู้ต่อไปทั้งนี้กะจี้ให้เอิญนักมวยนักมวยหัววันนาทีของจะขวางก็ขึ้นมาขึ้นมาครับ ต้อนรับคุณวิญญาศรีธัญรัตน์เสียนภาด้วยนะครับ เอาบนเวที ตกลงกันหรือยังจักยกนี่ การเงินทั้งคุณครับการเงินทั้งคุณ ห้ายกใช่ไหมสองพันสองกับห้ายกกันแล้วแต่ท่านกรรมการเลย บอกมาเลยค่ะโฆษกจะบอก เออ เป็นหน้าที่ของกรรมการเลยค่ะ ยกที่หนึ่งครับ น้องบิวเกียรติชูไทยแดง น้ำเงินก็น้ำแข็งใสณเรืองชัย แดงนี่ถือว่าเป็นเจ้าถิ่นนะ ลูกสาวคนเก่งของ หนึ่งอีสาน เสียใจได้มานี่หนึ่งอีสานคือบ่ได้สกหน่อย จริงๆแล้วศึกนี่ต้องนาจะมีนะเออ น้ำเงินก็ผู้มาเยือนทีมงานฝั่งสิรินธร บ้านห้วยเดือบ้านพลานชัยนี่โซนสิรินธรนี่ก็ยี่สิบสองกับยี่สิบหกนะ โซนโน้นมีรายการมวยดี ยกที่หนึ่ง คู่ต่อไปก็ จะไปที่กัปตันโตโน่นะคะผู้มารอง เออ โอ้ย ว่างานนี้อาจารย์บอยขึ้นไปเบิ่งตึงเทิงตึงเวทีผู้ใดยังบ่ทันได้เข้ามาอยู่ข้างนอกนะก็ อันโปรโมเตอร์ถ้าบ่มีโปรเจคเตอร์มาใช้กับเมื่อเดียวบ่ซั่น <laughs> เว้าหยอกบ่เล่นพี่น้องทั้งคุณหลานเฮา ไก่เคียงพร้อมนะคะ เออขอบคุณท่านกำนันกจกรของเราส่งเสริมกีฬาลูกหลานเยาวชนต้นกล้าของเรา ซีซั่นนี้โควิดจากไปมวยไทยกลับมาที่หนึ่งเลยตอนนี้จังหวัดอุบลราชธานี มวยผู้ท่อนขึ้นหลายที่สุดพี่น้องเอ้ย มีแทบทุกมือเออ บางต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยสิบมือล้วนๆนี่ เลี้ยงคิวกันเลยได้พักมั่งวันที่สิบนั่น ที่ม่านผู้บรรยายก็ได้ จากนี้ไปก็สามมือละ มาเอื้อนน้องจอก น้องจอกหัวเรือพวกนี้ มาเรือนี้สิบแปดงานงิ้วกันถล่ม ยี่สิบสองก็โซนอุบลก็นนนนสว่างโคกล่อง โซนช่องเม็ก สิรินธรก็ห้วยหยัวอ่า ไปกันใกล้ไกลโซนไหน ยกสองห้ายกนะจ๊ะ หมื่นสอง น้องบิวน้ำแข็งใส อาจารย์ชัยวันสมศรีทำหน้าที่บนเวที ยกสองยกสอง อ่ายกละหมื่นสองน้องบิวแดง น้ำแข็งใสผู้มาเยือน ดูมวยชายมวยเล็กมวยใหญ่มวยยักษ์มาแล้ว มาดูมวยหญิงคู่นี้ พักก่อนจ้า ห้ายกนะ อ่า คู่ต่อไปก็ เป็นคู่ที่สิบสามคือกัปตันกับโตโน่ไปกับเท่าไหร่คุณหมอกัปตันโตโน่ อ่าพอมีเนาะ ทีมงานกัปตันครับรับคืนด้วยค่ะ ทีมงานกัปตันรับคืนด้วย คู่ต่อไปสิบสาม สิบสี่ก็จักรเพชรกับลำน้ำมูลเล็ก สิบสี่ อ่าสิบห้า ไปยังยอดกตัญญูกระชันชัยสิบห้า
ครับวันนี้ในนามของโปรโมเตอร์นะครับเสียอะไรก็ทำขอบคุณทีมงานคุณสันติสุรินทร์นะครับ แล้วก็เสียตุ๊กท่าไหด้วยนะครับ
เออแวบๆเห็นเสียตุ๊กตายนะวันที่ยี่สิบสามค่ะมวยฟรีมวยฟรีทางฝั่งสุรินทร์นะคะนี่ศึกยอดกตัญญูตัวเป็นจัดชมฟรีขอบคุณนายเฮียสันติสุรินทร์และก็ครอบครัวสนับสนุนหลายๆศึกของอุบลของเราไม่ว่าจะเป็นของของน้องตวนเป๋วันที่ยี่สิบห้าด้วยนะคะแล้วก็ศึกในค่ำคืนนี้ก็ให้การสนับสนุนเช่นกันขอบคุณครอบครัวสันติสุรินทร์ครับ
อ่า
เอายกสามค่ะยกสาม น้องบิวน้ำแข็งใส ยกสาม
โอ้น้องบิวแกเขา ลูกสาวของหนึ่งอีสานครับ น้องเงินนี่น้องสาวของยอดเพชร สอบริสุทธิ์นะครับ
โอ้ถือว่าเป็นสายเลือดคนมวยทั้งนั้นนะคะ ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นละรุ่นนี้ แดงก็เป็นพ่อเป็นนักมวย น้ำเงินกับพี่ชายเป็นนักมวย อ่ายกนะยกแล้วคนสวย อ่าพักก่อนจ้า สามยกผ่านไป เอาท่านผอบี้สมับบีร่วมให้ประชาสัมพันธ์มาไปค่ะ
โอ้มีรถคันหนึ่งเพิ่นว่าบอกให้แหน่อาจารย์เพิ่นว่า
บอกไอ้นี้
กอไก่ยอยักษ์หกสี่สี่ศูนย์นะครับ
ครับ
ไปถอยรถ
กรุณาเลื่อนรถด้วยนะคะ
ไปถอยรถเพิ่นแหน่ก็ได้ครับเด้อ
เราก็ประชาสัมพันธ์ให้อยู่นะคะแต่ท่านจะไปเลื่อนหรือไม่ไปเลื่อนนี่ก็เราก็ต้องขอความ ขอน้ำใจจากเจ้าของรถนะคะพี่น้องคะก็ไม่อยากจะประกาศซ้ำหลายครั้งนะคะ
อ้าว อ้าวสำหรับวันที่ยี่สิบหกมกรานะครับเฮียวินฝากมา
ครับ
อบต.หนองบก จะเปรียบมวยยี่สิบสี่ธันวานี่แหละ ไปดูชูชาติเกียรติชูไทยครับ โอ้คู่ยักษ์ใหญ่เหมือนกันครับคู่นี้เจอรถบัสปอพรพูนยิม
โอ้
พระเอกภูทรครับ
ครับ
อ่าอย่าลืมนะครับชูชาติรถบัสยี่สิบหกมกราเฮียวินฝากมาครับ
ถ้าพูดถึงรถบัสนี่ก็เจ๊ขวัญฤดี ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่วันที่ยี่สิบเก้าค่ายมวยปอพรพูนยิม บอกเลยว่า เอฟ ซี รถบัส รถบัสจะเจอกับเมืองทองนะคะอัปเดตล่าสุด แล้วก็คู่มวยดีๆครับข้างประกบเอาล้วนๆยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าธันวาเจอกันหนองจุมนักหัวเรือ ยกสี่ค่ะบนเวที
ยกสี่แล้วนะครับน้องบิว ทีมงานณเรืองชัย น่าจะจากอำเภอบุญทลิกนะครับ บ้าน สุขสมบูรณ์หรือเปล่านะครับเอามาดู ทีมงานณเรืองชัย
เอาเร็วครับน้องบิวน้องบิวน้ำแข็งใส รีบรีบทำจะทำได้ทำเลย เหลืออีกหนึ่งยกนะคะ คู่ต่อไปก็มาเตรียมตัวรอไว้ จะเป็นคู่ที่ สิบ สิบสามนะ กับตันโตโน่ ยกสุดท้ายนะคะ สำหรับ หัวหน้าคณะค่ายมวยก็ขับเคลื่อนกันไปทีละคู่ทีละคู่นะครับ เด็กมาแล้วไพ่ๆก็อยากส่งได้บ่าเนี่ย มวยบ่มีขาดมีล่าเลยเนี่ยเออ จัดเต็มนั่นนี่สี่สิบกว่าคู่เนี่ย ต้องรอนะคะต้องรอนะคะตามที่ผู้ไล่เลียงคู่มวยแจ้งมานะคะ พอมวยเยอะเนาะพี่น้องเนาะได้ชกทุกคู่นั่นแหละค่ะ บนเวทียกสุดท้ายค่ะ
ผลอย่างเป็นทางการครับกับชัยวันสมศรีครับน้องบิวสอวัฒนาเกียรติชูไทย